โอ้คุณผู้ชมดูสิคะกล้วยไม้คุณผู้ชมเป็นเหมือนแม่จิ๋มไหมเนี่ยดูสิคะนี่เป็นเส้นขาวๆค่ะแล้วก็เป็นวงสีน้ำตาลนะคะเกิดจากเชื้อรานะคะฉีดพ่นเลย ระงับไม่ให้เขาระบาดมากไปกว่านี้ค่ะคุณผู้ชม อันนี้เขายังเป็นน้อยอยู่นะคะ ป้องกันไว้ก่อนเลยค่ะใบเหลืองๆนะคะเขาจะกลับมาเขียวเหมือนเดิมค่ะที่เหลืองอ่อนๆเนี่ยค่ะแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะเราก็ไม่ให้เขาแบบเป็นเยอะกว่านี้ฉีดพ่นเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้นะคะแม่จิ๋มมีวิธีที่แม่จิ๋มเพิ่งจะทดลองไปนะคะใช้กับตัวเองนะคะเมื่อสามวันที่แล้วได้ผลดีมากๆเลยช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะคะความชื้นมันเยอะกล้วยไม้คุณผู้ชมเป็นเหมือนของแม่จิ๋มไหมอะตื่นเช้ามานะคะตกใจมากเลยคือช่วงอาทิตย์ที่แล้วมันอากาศมันหนาวเย็นมากใช่ไหมคะแล้วก็ถัดมามันร้อนค่ะนึกว่าจะไม่หนาวแล้วนะคะ กล้วยไม้เขาเกิดการน็อกเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชมใบเหลืองนะคะแล้วก็จะมีเส้นขาวๆอะค่ะเป็นวงน้ำตาลน้ำตาลด้วยนะคะ แม่จิ๋มตกใจมากเพราะว่าเป็นกระถางที่แบบว่าชอบอะนะคะ เอ่อมันเกิดจากเชื้อราค่ะคุณผู้ชมก็เลยอุ๊ยทำไงดีแก้ไขยังไงดีนะคะแม่จิ๋มก็เลยนี่เลยค่ะห้าบาทนี่แหละเดี๋ยวทำวิธีไหนนะคะแม่จิ๋มทดลองใช้มาแล้วสี่วันรู้สึกว่าจะป้องกันแล้วก็ระงับได้เป็นอย่างดีเลย ป้องกันการแบบแพร่ระบาดได้แบบเห็นผลมากเลยค่ะเดี๋ยววิธีไหนเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะก็จะมีน้ำหนึ่งลิตรค่ะ ตัวง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้ แม่จิ๋มใช้น้ำอัดลมเนาะเขาจะขวดหนึ่งลิตรพอดีเลยเนี่ยค่ะ ที่ผสมนะคะจะเป็นถังหรือว่าเป็นเหยือกแบบนี้หรือว่าจะเป็นถ้วยก็ได้นะคะ ปูนกินหมากค่ะปูนแดงนะคะ ปูนแดงเขามีสรรพคุณนะคะทั้งเป็นทางยาแล้วก็ใช้กับพืชผักของเราได้ดีนะคะเร่งการแตกยอดแตกใบกำจัดเชื้อรา แล้ววันนี้แม่จิ๋มก็จะใช้ปูนแดงนี่แหละค่ะกำจัดเชื้อราแล้วก็ยับยั้ง ในกล้วยไม้ไม่ให้ระบาดเยอะนะคะ จะมีที่ฉีดพ่นค่ะแม่จิ๋มจะใช้เป็นถังฉีดพ่นเล็กๆนะคะสามลิตรถ้าคุณผู้ชมใช้น้อยนะคะก็ใช้เป็นฟอกกี้ก็ได้นะคะฉีดพ่นได้เลยนี่แม่จิ๋มมีเยอะเนาะก็ใช้ถังฉีดพ่นได้เลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะอันนี้คือแม่จิ๋มทำไว้แล้วใช้อยู่ทุกวันนะคะตอนนี้ก็คือที่ทำไว้แล้วนี่อย่าทิ้งนะคะใช้ต่อได้เลยผสมต่อได้เลยค่ะ คุณผู้ชมก็เทน้ำลงไปเลยหนึ่งลิตรนะคะ ทำต่อได้เลยค่ะกับที่เราทำเหลือไว้ นี่ยังใช้ได้อยู่นะคะเนี่ย แล้วก็ปูนแดงนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เติมลงไปเลย นี่จะไม่ใช้มือเนาะ หนึ่งช้อนแกงเรานั่นแหละค่ะ ง่ายๆสักประมาณนี้ ละลายในน้ำที่เราเทไปเมื่อสักครู่นะคะ หลังจากที่ละลายแล้วคุณผู้ชมก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะหนึ่งคืนค่ะให้เขาตกตะกอนน้ำเขาจะใสเลยนะคะจะใส่ขวดเลยก็ได้เขย่าก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกวิธีไหนก็วิธีนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จิ๋มจะทิ้งไว้ก่อนเนาะแต่ทำเสร็จไว้แล้วเรียบร้อยก็มีค่ะนี่ น้ำเขาจะใสแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกขวดหนึ่งอันนี้จะเป็นสีส้ม ปูนแดงกินหมากเขาจะมีหลายสีนะคะ คือช่วงนี้อากาศมันชื้นมันหนาวเดี๋ยวมันก็ร้อนสลับกันนะคะต้นไม้ของเราบางทีเขาปรับตัวไม่ทันเนาะเหมือนคนเรานี่แหละไม่สบายบ่อยนะคะคุณผู้ชมก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะนี่พอได้แบบนี้แล้วก็ นำน้ำที่เราได้ใสๆนะคะใส่ ในเครื่องฉีดเลยนี่ยังมีแรงดันอยู่นะคะเนี่ย นี่แม่จิ๋มก็ใส่ไว้แล้วบ้าง ฉีดทุกวันค่ะช่วงนี้ เทลงไปเลย ที่เหลือก็เติมน้ำเขย่าเขย่าใช้ได้อีกนะคะได้ได้หลายครั้งค่ะ แม่จิ๋มไม่ผสมน้ำนะถ้าสำหรับกล้วยไม้แม่จิ๋มฉีดเพียวๆเลย ถ้าเป็นใช้กับพืชผักอย่างอื่นนะคะอย่างเอ่อเร่งการแตกยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องผสมน้ำนิดนึงห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างละครึ่งนะคะ ได้แล้วก็นำไปฉีดกล้วยไม้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือแม่จิ๋มฟื้นฟูมาแล้วเนี่ยระงับได้เลยค่ะไม่เป็นเยอะกว่าเดิมนะคะแล้วก็ใบรอบๆที่เหลืองซีดๆนะคะตอนแรกนะคะตอนนี้เริ่มเขียวแล้วค่ะเนี่ย ก็จะเห็นเส้นสีขาวแล้วก็ขอบน้ำตาลชัดเจนมากขึ้นตอนแรกนะคะคุณผู้ชมมันมันขาวมันซีดไปหมดเลยนะคะทั้งใบเลยค่ะ อันนี้วงน้ำตาลเขาก็อยู่เท่าเดิมนะคะ ฉีดพ่นทุกวันเลยค่ะนี่วันที่สี่แล้วนะคะได้ผลดีค่ะ อย่างคุณผู้ชมฉีดเลยฉีดละอองแบบนี้ค่ะ ฉีดช่วงเช้านะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตากแดดค่ะแม่จิ๋มไม่รดน้ำเลยนะสี่วันนี้ยังไม่ได้รดน้ำเลย รอให้มันแบบว่าความชื้นมันไอ้นี่ดีขึ้นก่อนนะคะ <laughs> แล้วค่อยรดน้ำ พรุ่งนี้ว่าจะรดแล้วค่ะเพราะรู้สึกว่าอาการเขาจะเริ่มดีละไม่ระบาดไปมากกว่าเดิมแล้ว ที่สำคัญต้องตากแดดค่ะคุณผู้ชมแม่จิ๋มออกมาตากแดดเลยตรงนี้ครึ่งเช้า และอีกวิธีหนึ่งนะคะไม่ต้องทำน้ำให้ยุ่งยากนะคะคุณผู้ชมก็ใช้ปูนแดงนี่แหละค่ะ ป้ายตามแผลที่เป็นเลยนะคะแล้วก็ทิ้งไว้เลยค่ะคุณผู้ชม เนี่ย ก็จะช่วยไม่ให้เชื้อรานะคะที่เป็นแผลสีน้ำตาลเนี่ยค่ะระบาดเป็นวงใหญ่ ทะลุใบนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีง่าย กุหลาบแม่จิ๋มสวยไหมคะคุณผู้ชมยิ่งอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้นะกุหลาบจะบานสวยสีสดมากเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ดอกดกมากเลยนะคะ กล้วยไม้ค่ะ สีขาวบานและอันนี้ก็สีม่วง อันนี้คือที่แม่จิ๋มฟื้นฟูแล้วนะคะเนี่ย ตอนแรกใบเหลืองค่ะแต่อันนี้กระถางนี้เป็นไม่เยอะแต่มีอีกกระถางหนึ่งที่เป็นเยอะมากนะคะ อันนี้ก็เริ่มเป็น แต่ระงับไว้ทันค่ะเขาก็ยังมีเหลืองอ่อนๆอยู่นะคะเนี่ย แต่เริ่มที่จะเขียวแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะอาการที่เจอก็คือจะใบเหลืองๆแบบนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ไม่เป็นเยอะแบบเป็นจุดสีน้ำตาลเป็นเส้นขาวๆนะอันนี้ยังพอรักษาระงับอาการได้ ยังกลับมาเขียวได้ค่ะคุณผู้ชมนี่เริ่มเขียวมากขึ้นแล้วนะคะใบนี้ก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้เขายังเป็นน้อยอยู่นะคะ ป้องกันไว้ก่อนเลยค่ะใบเหลืองๆนะคะเขาจะกลับมาเขียวเหมือนเดิมค่ะที่เหลืองอ่อนๆเนี่ยค่ะแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะคะเราก็ไม่ให้เขาแบบเป็นเยอะกว่านี้ฉีดพ่นเลยค่ะ ช่วงแรกที่เจอคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะฉีดพ่นบ่อยๆทุกวันเลยค่ะเป็นช่วงเช้าค่ะคุณผู้ชมแล้วก็นำไปตากแดดนะคะ ระบายความชื้นนะคะเราก็จะได้กล้วยไม้นะคะออกดอกแบบนี้อยู่กับเรานานๆค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม นี่แม่จิ๋มลองทดลองใช้กับตัวเองแล้วนะคะ สี่ วันวันนี้เข้าวันที่ ห้า รู้สึกว่าจะระงับการระบาดได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่กลับมาเขียวงามเหมือนเดิม แต่ว่าต้นกล้วยไม้ของเรานะคะที่เป็นนะคะ มันก็จะเป็นอยู่แค่นั้น แล้วก็ใบที่เหลืองน้อยๆกลับมาเขียวเหมือนเดิมเลยค่ะคุณผู้ชม ลองทำใช้กันดูนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ